Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ผมจะเอาหนังสือของท่านอาจารย์สุขยืนเทพทองนะครับ ชื่อว่าการลงมือทำอยู่เหนือกฎแห่งความสำเร็จทั้งปวงนะมารีวิวนะครับต้องอย่างนี้ก่อนนะต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่กรุณาให้หนังสือมาสักพักแล้วสักพักนี่ก็คือ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็วางไว้ยังไม่ได้อ่านสารภาพนะครับ แต่ว่า วันก่อนนะวันก่อนนั่นคือประมาณสัก 2 สัปดาห์เนี่ยได้ เข้าคิวอยู่นะก็เลยหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่าน แล้วก็โอ้มันมีไอเดียอะไรดีๆ เยอะเลยนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็เอามาสรุป เผื่อเป็นข้อคิดนะครับ อาจารย์เนี่ยในหนังสือของอาจารย์เนี่ยจะบอกถึงกระบวนการในการลงมือทำตั้งแต่อันแรกก็คือรู้จักทำนะ อันที่ 2 คือเริ่มต้นให้ได้ อันที่ 3 คือก้าวไปให้สุดทาง อันที่ 4 คือยกระดับการลงมือทำอย่างมืออาชีพ แล้วบทที่ 5 คือบรรลุธรรม ธรรมคือทออำธรรมเนี่ยนะฮะ ก็ผมขอเริ่มต้นตั้งแต่บทที่ 1 ก่อนนะครับ รู้จักธรรมนะ คืออาจารย์เริ่มต้นเล่ามาแบบนี้บอกว่าชีวิตที่สมบูรณ์เนี่ยไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยมันวัดกันไม่ใช่ตรงนั้นนะ มันวัดกันที่การกระทำนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ทำอะไรเนี่ยถือว่าชีวิตเราสมบูรณ์แล้ว คราวนี้เวลาเราพูดถึงการลงมือทำเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ระดับ ระดับแรกเนี่ยคือไม่ทำอะไรเลย ไม่ลงมือเลย ระดับที่ 2 คือลงมือทำแต่ทำแค่พอเสร็จ ระดับที่ 3 คืออ่ะทำไปดีกว่าพอเสร็จน่ะแต่กลางๆ อันที่ 4 คือทำสุดกำลัง เป้าหมายของเราคือทำให้ได้ระดับที่ 4 ครับทำให้ได้สุดกำลังนะ ถัดไปเนี่ยก็คือการให้คุณค่ากับสิ่งที่ทำนะครับบอกคุณค่าเนี่ยมันเกิดจากมุมมองนะให้เรามุมมองว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ให้เรายิ้มให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำยิ่งเรามีความรู้สึกแบบนี้นะให้คุณค่าแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำก็สูงนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่าบางทีเราชอบคิดถึงอนาคตนะบอกอนาคตมันขึ้นอยู่กับวินาทีในปัจจุบันครับ วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือทำปัจจุบันให้ดี เพราะนั้นเนี่ยท่านฟัง Nopadol's Story ตอนนี้ทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด แล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะดีเองนะครับ อันนี้คราวนี้พูดถึงเรื่องการทำเนี่ยนะต้องเข้าใจถึงอาจารย์ใช้คำว่าโรคคู่แฝดนะครับ อันแรกเขาเรียกโรคนักเรียน โรคนักเรียนคืออะไร คือเริ่มทำงานเมื่อใกล้ deadline ซึ่งไม่สนับสนุน จริงๆ เรามีเวลาเหลือเฟือเนี่ยเราน่าจะวางแผน แต่ว่านักเรียนเอาเป็นว่าหลายคนเลยบางคนบอกไม่ใช่นักเรียนก็ยังเป็นอยู่ก็คือไม่มี deadline ไม่ทำ พอเราทำใกล้ deadline มันคืออะไรรู้ไหม มันเครียดครับ แล้วบางทีก็ทำไม่เสร็จ บางทีคิดว่าวันเดียวเสร็จจริงๆมันงานมันเยอะกว่านั้น เราไม่เคยเข้าไปดูเลย โรคอันที่ 2 ก็ถึงเรียกว่าโรคคู่แฝดนะ เขาเรียกว่าพาร์กินสัน จริงๆโรคพาร์กินสันไม่ใช่โรคมือสั่นนะเขาเรียก Parkinson's Law เคยได้ยินไหมคืออาจารย์ให้เวลา 1 สัปดาห์ก็ใช้เวลา 1 สัปดาห์ ถ้าอาจารย์ให้เวลา 3 วันก็ใช้เวลา 3 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเวลาเยอะ ก็ขยายงานไปเรื่อยๆ จนเต็มเวลานั้นนะครับ ก็ต้องระวังเพราะงานบางอย่างเนี่ยวันเดียววันเดียวมันควรจะเสร็จมันก็ควรจะเสร็จ ไม่ใช่ว่าเรามีเวลา 5 วันก็นั่งทำมัน 5 วันงานนั้นนะครับ อีกอันนึงที่ชอบคืองานปลอมครับ อาจารย์เขียนมาบอกว่ามันเป็นการทำงานจิปาถะที่ไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายตัวเองนะดูเหมือนเราจะทำเยอะบางทีมันเป็นจิตวิทยาของเรานะว่าวันนี้เราขี้เกียจเว้ยงั้นเช็คอีเมลดีกว่าแล้วก็นั่งเช็คไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเราทำแล้ววันนี้นะวันนี้ได้เช็คอีเมลแต่จริงๆมันเป็นงานปลอม มันเหมือนได้ทำอะแต่มันจริงๆมันไม่มีความหมายมันไม่ได้ตอบเป้าหมายอะไรเลย ตอบสเปะสปะไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ อีกเรื่องคือต้องระวังต้นทุนค่าเสียโอกาสครับเขาบอกว่าค่าเสียโอกาสเนี่ยมันเกิดจากการผัดวันประกันพรุ่งนะที่เรามานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยบางคนบอกนั่งเฉยก็ไม่เป็นไรทำใจก่อน แต่ทำใจก่อนเนี่ยมันเสียเวลาเสียเวลาแล้วบางทีเนี่ยมันก็เกิด โอกาสที่เสียไปอะ่ะเช่นบางอย่างเนี่ยก็เลย deadline แล้วก็เลยทำไม่ทัน บางอย่างเนี่ยควรจะได้เงินมาเร็วก็ทำไม่ได้เริ่มสักทีก็เงินก็ไม่ได้เข้ามา คิดถึงต้นทุนค่าเสียโอกาสเหล่านี้นะครับ คราวนี้มีคำถามที่ประเภทที่ว่าทำทีละอย่างหรือทีละหลายอย่างดีนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแล้วในหนังสือก็แนะนำนะถ้าทำทีละชิ้นได้ให้เสร็จรวดเดียวเลย มันน่าจะดีกว่าการทำอันนี้นิดนึงทำอันนั้นหน่อยนึง แต่ ส่วนตัวนะอันนี้พูดเพิ่มเติมมีหลายครั้งที่ผมก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันเหตุผลอย่างเดียวครับ คือมันเบื่อ คือให้นั่งทำวิจัยทั้งวันเนี่ยบางทีมันเบื่อ แต่ถ้าเกิดตอนเช้าทำวิจัยตอนบ่ายเขียนหนังสือเนี่ย พอไหวนะแต่ว่าอย่าไปสลับมันเร็วมาก เช่น 5 นาทีนี้วิจัยเสร็จแล้วมา 5 นาทีนี้หนังสืออีก 5 นาทีวิจัยอันนี้ไม่ไหวนะทำรวดเดียวเลย 3 ชั่วโมงจบ จบอาจจะไม่ได้จบวิจัยทั้งหมดนะแล้วเสร็จแล้วตอนบ่ายอีก 3 ชั่วโมงเขียนหนังสืออย่างเงี้ยผมจะทำแบบนี้นะครับ คราวนี้เขาบอกว่าเรียนรู้จาก deadline คือเขาบอกว่าเวลาเรามี deadline ข้อดีของมัน ไม่ได้แปลว่าต้องทำใกล้ deadline นะแต่ทำมี deadline เนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องเสร็จเมื่อไหร่ ข้อนี้สนับสนุน 100%คือผมสังเกตตัวผมนะ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์นะ ถ้าไม่มี deadline ไม่ทำอ่ะ เพราะว่ามันไม่มี priority ไงคอร์สออนไลน์เนี่ยชัดเจนมาก อันนี้ต้องเรียนจบภายใน 2 เดือน 2 เดือนจบทุกทุกคอร์สไม่เคยพลาดเลย แต่อันนี้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะ ตอนนี้ 2 ปียังไม่จบเลย อยู่ 2 คอร์สคาอยู่นะ หรือวิจัยนะ อันนี้วิจัยต้องส่งแล้ว เพราะว่ามันมีทุนวิจัยถ้าไม่ส่งโดนปรับเงิน เสร็จ แต่อันนี้ลองทำดูเรื่อยๆ 2 ปียังไม่เสร็จเลย อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เรียนรู้เรื่อง deadline นะครับ แล้วก็อันนี้คลาสสิกมากคือทำในสิ่งที่เรารักเนาะแล้วรักในสิ่งที่ทำนะคือทำในสิ่งที่รักก็แน่นอนมันก็ง่ายนะเราก็อยากทำอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ยมันไม่ได้เลือกได้ไงนั้นในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราลองหามุมที่เรารักอะที่เราชอบมันอาจจะไม่ 100%หรอกนะอย่างน้อยๆบางคนบอกเกลียดงานจังเลยนะนี่ผมเพิ่มเติมให้ แต่ว่าเราทำอยู่แล้วใช่ไหม อย่างน้อยๆมันก็ทำเงินให้เราใช่ป่ะ ลองมองมุมนั้นก็ได้นะครับ เรื่องความเครียดเป็นไงเขาบอกว่าถ้าเครียดอ่อนๆเนี่ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนชั้นดีนะมันทำให้เราเติบโต เครียดมากไปไม่ดี ไม่มีเลยไม่มีเลยก็ไม่ดี ผมยังเคยพูดกับนักศึกษาที่เรียนกับผมนะฮะ บอกจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่เครียดเลยนะ คุณไม่อ่านหนังสือก็ได้ชั้นชิลหมดเลย สอบก็ได้ไม่สอบก็ได้เนี่ย คุณจะเรียนได้ความรู้น้อยกว่าที่คุณจะเครียดนิดๆเฮ้ยฉันต้องอ่านหนังสือไว้วันนี้มี test นิดนึงแต่ถ้าเครียดเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับ ต้องหาความเครียดอ่อนๆนะครับ แล้วเรื่องความคิดนะก็บอกว่าถ้าเรามองตัวเราเป็นเช่นไรก็จะเป็นเช่นนั้น เพราะความคิดมันสตาร์ทแบบนั้น เช่นเรามองว่า คนอย่างฉันนะไม่มีทางทำอะไรเสร็จหรอก เราก็จะทำไม่เสร็จ เพราะว่าเรา confirm ความคิดเราไง เราไม่อยากผิดหรอก ก็เห็นไหมล่ะ ฉันทำไม่เสร็จนี่ไงล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมองตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ พยายาม เอาใจตัวเองหน่อย เข้าข้างตัวเองหน่อยนะครับ ให้เรามั่นใจในตัวเองหน่อยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยให้จำไว้ว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับเรานะ อย่าไปโยนความผิดให้คนอื่น ฉันทำไม่เสร็จเพราะเธอเพราะแกเพราะโควิดเพราะอะไรเต็มไปหมดเนี่ย คือบางคนบอกก็มันเป็นเรื่องคนอื่นนะก็มันไม่ใช่เรื่องเราอะแต่ถ้าเราพูดแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่พัฒนาเลยนะ อย่างน้อยๆมันต้องมีเรามีส่วนแหละ เอาแน่นอนโควิดมาจะทำให้เราทำบางอย่างไม่สำเร็จ แต่ว่ามันมีอะไรมั่งไหมที่เราจะสามารถพัฒนาได้นะครับ ความรับผิดชอบพยายามดึงมาให้อยู่กับตัวเรามากที่สุด แล้วเราจะเก่งขึ้นดีขึ้นนะครับ สุดท้ายสำหรับบทนี้เนี่ย อาจารย์แนะนำบอกว่า พยายามเริ่มทำนะ มันฝึกฝนได้ใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างแต่ฝึกฝนได้นะครับ ฝึกฝนจากอะไรจากการลงมือทำ อ่ะคราวนี้มาถึงบทที่ 2 ก็บอกเริ่มต้นให้ได้ ผมว่าบทนี้เป็นบทที่หลายคนเนี่ย struggle นะคำว่า struggle ก็คือแบบ มันจริงๆรู้นะว่าทำเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าทำแล้วมันไม่สำเร็จสักทีนะลองมาดูบทสรุป เรื่องนี้นะ อันแรกคือเริ่มทำนิดเดียวก่อน คืออย่าไปคิดว่าสมมุติว่าจะวิ่งเนี่ยอย่าไปคิดว่าวันนี้จะวิ่งมาราธอน คนไม่เคยวิ่งเลยจะไปวิ่งมาราธอนวิ่งได้วันเดียวก็เลิกแล้วแล้วเราก็แย่กับร่างกายด้วย ให้คิดง่ายๆ ผมเคยคุยเรื่องไอ้คำว่า mini habit อะ วันนี้ขอสัก100เมตรก่อน แล้วเอาเข้าจริงนะ เวลาเราวิ่ง100เมตรเราไม่หยุดหรอก เราจะวิ่งต่อ นะ ให้เริ่มจากเล็กๆก่อนทำนิดเดียวนะครับ กฎอันที่ 2 ก็บอกว่ากฎ 2 นาที คืออะไรที่เราไม่แน่ใจจะทำไม่ทำ คิดอย่างนี้ ขอทำแค่ 2 นาทีดูก่อน คือผมชอบ mindset แบบนี้นะครับ มันคือมันจะลดแรงต่อต้านตัวเรา สมมุติว่าผมเบื่อจังเลยว่า จะทำวิจัยดีไหมเนี่ยขี้เกียจทำจังเลยอะไรเงี้ยตั้งเป้าไว้2นาทีงั้นขอทำวิจัย2นาทีแต่เชื่อไหมพอเราอินเข้าไป2นาทีนะคนส่วนใหญ่นะมันจะทำต่อครับนะ อันที่3นะเขาบอกว่าวิธีต่อรองว่าเอาเท่าไหร่ก็ว่ามานะ สมมุติว่าเราจะทำ วิจัยสัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วรู้สึกเหนื่อยวะ งั้นต่อรองกับตัวเอง30นาทีได้ไหม แล้วก็ตอบว่าได้ก็ทำครับ30นาทีก็ทำ30นาทีหลังจากครบ30นาทีอยากเลิกก็เลิกไม่อยากเลิกก็ทำต่อบางคนบอกจนลดต่อจนถึงเหลือ10นาทีก็ยังได้ขอให้เริ่มลงมือทำนี่คือเทคนิคนะครับ อีกอันนึงคือให้คิดอีกครั้ง เช่นวันนี้จะออกกำลังกายดีไหมแล้วเราคิดไม่เอาไม่ออก ให้คิดว่า ไหนลองคิดตรงกันข้ามว่าเราจะออก เพราะว่าบางทีการไม่ออกมันอาจจะเป็นความคิดที่ผิดไหนลองคิดอีกทีดิ ออกก็ได้วะ อารมณ์แบบนี้ลองใช้ดูนะครับ อีกอันนึงเขาบอก5วินาทีทำทันทีไม่มีลังเล คือ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างออกกำลังกายจะออกดีไหมให้นับเลย5วินาทีทำเลย1 2 3 4 5ทำออกนะอย่างเงี้ย มันอาจจะช่วยเราได้นะครับ อีกอันนึงครับเขาบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำอันนี้ก็บอกว่าให้ลองดูสถานการณ์นะครับว่าจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกและทำเป็นประจำจนติดนิสัย ถ้าผมพูดถึงออกกำลังกายนะลงมาสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรใส่รองเท้า เพราะนั้น จะง่วงไม่ง่วงไม่รู้แหละใส่รองเท้าก่อนพอใส่รองเท้าแล้วมันก็มีโอกาสที่จะ ทำสิ่งนั้นนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมช่วยด้วยนะ เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นอุปสรรค เช่นผมเคยยกตัวอย่างเรื่องการวิ่งของผมใช่ไหม แต่ก่อนต้องไปวิ่งสวนสาธารณะนะตื่น ตี 5:30 ไหวไหมไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันเป็นอุปสรรคเดี๋ยวนี้ ถัดมายังไม่ใช่เดี๋ยวนี้ด้วยถัดมาวิ่งแถวหมู่บ้านง่ายกว่าเยอะเดี๋ยวนี้ง่ายกว่าเยอะอีกเพราะว่ามีลู่วิ่งอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นผม ขจัดอุปสรรคออกมากที่สุดแล้วเตรียมสิ่งเอื้อต่อการลงมือทำรองเท้าวางไว้ตรงกลางเลยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะวิ่งแต่ต้องขึ้นไปหารองเท้าอยู่ในตู้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็เลิกนึกออกไหมพยายามทำอะไรที่มันเอื้อให้เราทำได้ทันที อีกเรื่องนึงก็บอกว่าใครยิ้มคนนั้นชนะ คือเขาบอกว่าเพราะเรามีความสุขเราจึงยิ้มครับนั้นและในทางกลับกันนะเพราะเรายิ้มเราจึงมีความสุขสรุปว่า เราอยากทำอะไรเราต้องมีความสุขอะ อยากวิ่งลองยิ้มดูครับแล้วเราก็จะวิ่งครับอยากทำพอดแคสต์ยิ้มครับแล้วเราจะทำพอดแคสต์มันดูตลกยิ้มอะไรวะก็ลองดูครับไม่มีอะไรเสียหายนะ อีกอันนึงครับเขาบอกว่าแซงทำเดี๋ยวก็เป็นเอง บางทีบอกก็ผมทำไม่ได้ลองทำเป็นประมาณว่า ทำเป็นทำได้อัดพอดแคสต์ผมเสียงพูดไม่ติดต่อเหมือนอาจารย์ไม่เป็นไรครับไม่มีใครพูดได้ติดต่อได้แบบโอ้โหผมก็เป็นปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมากมายนะแต่เดี๋ยวมันจะเก่งขึ้น เราไม่ต้องไปเทียบกับใครครับ ผมก็ไม่เคยอัดพอดแคสต์แล้วไปเทียบกับ podcaster คนไหนว่าโอ้โหคนนั้นเขาเก่งกว่าเราทำไมเราห่วยไม่เคยเลยครับเราแค่ มีความตั้งใจของเราผมก็เชื่อว่าผมพูดพอดแคสต์เนี่ยดีกว่าตอนแรกที่ผมทำเป็นเรื่องปกตินะครับ อันถัดไปนะครับทำงานให้เสร็จตั้งแต่ครั้งแรก คืออันนี้ผมจำได้เลยนะ อย่างเช่นตอบอีเมลเนี่ย ไม่ใช่เปิดมาเสร็จปุ๊บตอบไปบรรทัดนึงแล้วเดี๋ยวค้างแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตอบใหม่ไม่ work ถ้าจะตอบตอบเลย ถ้ายังไม่ตอบไม่ต้องตอบ เพราะว่าการกลับไปกลับมาเนี่ยมันต้องกลับมาอ่านใหม่โน่นนี่นั่นไม่ work ทำแล้วทำให้เสร็จเลย ถ้ามันไม่ได้ใช้เวลานานมากนะ เขาบอกอีเวนต์ว่าเปิดอีเมลเนี่ยเปิดเสร็จแล้วควรตอบเลยด้วยซ้ำถ้ายังไม่มีเวลาตอบอย่าเพิ่งเปิดเพราะมันจะเสียเวลาอ่านแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้ตอบแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาอ่านอีกรอบนึงนะเสียเวลาพวกนี้นะครับ อีกอันนึงก็ให้เราคิดว่าทำอะไรได้บ้าง อย่าไปตั้งป้อมตั้งแต่ตอนแรกว่าเฮ้ยอันนี้ฉันทำไม่ได้หรอกมันมีบางอย่างที่เราทำได้เพราะฉะนั้นเราลองคิดว่าทำอะไรได้บ้างนะ อีกเรื่องที่อาจารย์แนะนำนะครับคือรู้ทันแผนการตัวเองนะครับ คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้า เราเป็นโรค2โรคอะโรคนักเรียนคือไม่ยอมทำจนกระทั่ง deadline หรือว่าพาร์กินสันคือเขาให้ 5 วันก็ทำ5วันเขาให้ 10 วันก็ทำ10 วัน ถ้าเรารู้ตัวเองแบบเนี้ยเราจะจัดการตัวเองได้ดีขึ้นนะ อีกอันนึงเขาบอกว่าให้สร้างความรู้สึกเหลือเฟือ เหลือเฟือคือไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดอะไร บางคนชอบรู้สึกว่าตัวเองขาดความสามารถ เฮ้ยคิดใหม่ เพราะยังไงคุณก็ต้องทำอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงถูกไหมถ้ามันเป็นงานที่คุณต้องทำหรือควรจะทำให้คิดว่าเรามีเหลือเฟือเฮ้ยความสามารถเรามีระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ สุดท้ายคือแรงจูงใจที่ได้จากการลงมือทำอย่าคือคนชอบคิดว่าต้องมีแรงจูงใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำแต่จริงๆสลับกันลงมือทำก่อนแล้วมีแรงจูงใจ อันนี้ผม confirm จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำพอดแคสต์มาตอนนี้ก็เป็น 1,100 กว่าตอนแล้วอะ ผมไม่ได้มีแรงจูงใจตั้งแต่ตอนแรกเลยนะว่าฉันจะทำพอดแคสต์ให้ได้ 1,000 กว่าตอนไม่เคยมีครับยอมพูดตามตรงเลยไม่เคยมีแต่ทำไมอาจารย์ทำมาถึง 1,000 กว่าตอนแล้วทำทุกวันเนี่ย มันเกิดจากการทำไงยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งมีแรงจูงใจมากขึ้นตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าจะ ลองไป พิจารณาดูนะครับ วันนี้คงไม่ได้ยาวมากนักนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อใน บทถัดไปนะครับสำหรับ หนังสือเล่มนี้นะครับโอเคนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.